เจ้าหน้าที่นำผู้ป่วยที่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะอาจจะติดเชื้อฝีดาษวานรหรือไม่เอามารักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตช่วงเย็นวานนี้นะครับ นายแพทย์วิรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตท่านก็บอกว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นชายไทยอายุประมาณ สี่สิบ ปี มีอาการคือเป็นไข้มา สาม วันแล้วนะครับแล้วก็มีตุ่มขึ้นเนี่ยทั้งตัวแล้วก็ไม่มีต่อมน้ำเหลืองโต ทางโรงพยาบาลถลางได้ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อตรวจวินิจฉัย พี ซี อาร์ ห้องปฏิบัติการหาเชื้อว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นฝีดาษวานรหรือไม่นะครับ จากการที่แพทย์สอบถามนะครับก็ไม่พบว่ามีประวัติเสี่ยงกับชาวต่างประเทศคนที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ไม่มีประวัติไปเที่ยวบริการหรือไปขายบริการแล้วก็บอกว่าอยู่กับครอบครัวตลอดเลยเนี่ยเพราะดังนั้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยแพทย์ก็เลยวินิจฉัยว่าไม่ใช่ฝีดาษวานรนะครับแต่ว่าเป็นโรคสุกใสหรือว่าชาวบ้านก็เรียกอีสุกอีใสนะครับแต่ว่าในช่วงนี้มีการเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานรเมื่อพบเคสแบบนี้ก็เลยต้องนำเข้าสู่การตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นส่งตัวอย่างที่ตรวจที่ห้องปฏิบัติการใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม วันจึงจะทราบผลการตรวจที่แน่ชัดโดยโรงพยาบาลก็มีความพร้อมในการเฝ้าระวังคัดกรองโรคคัดแยกผู้ป่วยตามมาตรการควบคุมโรคฝีดาษวานร ด้านนายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตบอกว่าภูเก็ตมีมาตรการเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานรอย่างเข้มข้นดังนั้นหากโรงพยาบาลใดพบผู้ป่วยเพิ่มเติมที่มีตุ่มมีผื่นแดงก็จะนำมารักษาทำการตรวจหาเชื้อฝีดาษวานรด้วย ส่วนกรณีที่มีข่าวลือที่เกิดขึ้นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่ามีสัมพันธ์กับชายชาวไนจีเรียที่ติดเชื้อฝีดาษวานรก่อนหน้านี้นะครับ นายแพทย์สาธารณสุขภูเก็ตชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่ากลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดเนี่ยจังหวัดได้มีการรวบรวมมาหมดแล้วมีทั้งหมด สามสิบสาม คนซึ่งทุกคนยังปกติดีนะครับ